สวัสดีครับผม ตอนเช้าครับวันวันหยุดวันอาทิตย์มื้อนี้ บรรยากาศลมๆ สายชิว ครับ เด็กมาลง หมายตกปลาครับ อ่างอ่างหนองค้อนะครับ เก็บแล้วเก็บเก็บเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมเบ็ดกันครับ ครับทุกคนนี้ ครับ
กับบรรยากาศครับผม พุ่มไผ่น้อยๆนี่แหละกลางทาง อันนี้เขาก็ลงเบ็ดไว้แล้วครับเดี๋ยวรอนะ คนเสดังก็กวนครับ เสดังเสมองกวนโอ้ตัวสิได้ลงเบ็ด ธรรมดาครับหากินหายากทุกคนแต่ว่าผมเอาบรรยากาศส่วนมาก สายชิวอยู่แล้ว นะครับผม อ่ะติดตามดูผลงานครับมื้อนี้ กับบรรยากาศ ตกปลาหน้าดินอ่างเก็บน้ำหนองค้อนะครับผม เศร้าไปทั้งสนามบินล้มแห้งคนครับ ก็เลยใหญ่มองตรงนี้ นะครับฟังข้างนี้ โอเคครับผมติดตามบรรยากาศไปเรื่อยครับ นี่ผม ทีมงานตกเสียเดือนทางล่างครับ แดดคักมื้อนี่ทั้งลมทั้งแดดโอ้ ต้องแคบตก เดี๋ยววางทุน เสียเดือน แม่น้อยเอาข้าวมาส่งครับ กลัวไม่ได้กินข้าว กลัวไม่ได้ปลา
โอมาครึ่งวันแล้วต้องส่งข้าวอีก
มาส่งข้าวอีก
มาครับมาตำสมสมตำ
สุดยอดครับอร่อยมาก
ติดตามไปเรื่อยๆครับผม สายคิวเงียบกริบ
เพราะว่ามันอยู่ได้ทุกที่อ่ะ ทำอะไรมันก็ ชีวิตประจำวัน เวลายกตัว ล็อกดาวน์ไปสิบสี่วัน
นี่นกกระยางนกปากห่างครับผม พื้นที่นี้ยังอุดมสมบูรณ์นะ แต่ทำไมมันเงียบจัง
พี่ไม่กินนะ
เอา เสียบๆด้วยเฮามือนี่ทีมงานเข้าตอเงียบกริบครับ ปลาจังไหนตาบอดหวานพโลดเนาะแคบเนาะ อันนี้ทอดหนังมันครับ อันนี้เขาลาบมันบ่แม่งครับข้ามเส้นไข่มดแดงนะครับเดี๋ยวน้องนุ่มที่จัดการ
เปิดพัดลมอ่ะ
กับทีมงานสายชิวอันนี้ อ่ากระท่อมทำใจสอง โอ้ยกินหอดผู้สาวเก่าได้เนาะหูเนาะ
แต่ลาบปลากับลาบปลานาโง
ป้าโถอย่าว่าโถเว้ยหน้าดำหน้าแดงเหมือนมือด้วย
เออ
เนาะครับหน้าดำหน้าแดงเหมือนมือด้วยเนาะมันว่า
ไปกับปั๊บนาดำนาแดง
ช่วงเลขอะไรครับเออ
อันนั้นเขาเรียนอหย่างแคป
อะไรครับ
อันนี้เขาจีนลวกอะไรเขาดอก
อันนี้ลวกจิ้มเพิ่นจะกินเลยจิ้ม
เอาจัดแม่จัดแม่
อันนี้กินจิ้มเป็นเหมือนไหนเมี่ยง
แม่บ้านเขาจะลวกจิ้ม
บอก
เหมือนนั่นไปเขาหรอวะจุ
เอาจัดแม่จัดแม่กินดิบเลยบ่
เอาไว้เก็บมาดิ ไอชุดอะไรสักอย่างเลยมีลูกบอลแต่ไม่ได้จุดกันนะไม่ได้ให้จุดหรอก
มันจุดในโนพิลา
เออเออจุดอะไรนกพิราบดูแล้วไม่ใช่ปีใหม่ดอก
ขนาดบอลให้ใช้บักแนวกับเกี่ยว
อันนี้จิ้มจุ่มเนื้อนะครับ เอามันฝนเราได้หรอคือมันลวก นมฝน เหนียวเหนียง ต้มเป็นยังไงต้ม เด็ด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  หนึ่งเขาพร้อมครับ ใส่มันสิอูบ่ใส่
ขวัญเอ้ยมากู
เปรี้ยวนะพี่เนาะ
มาครับมาสุดยอดแล้ว
ยังไม่ได้ใส่อะไร
เบิ่งน้องเน็ต ของพี่ก็ได้ มันก็ได้ สอดมา
เอาเอ๊ะมันนั่งกินในห้องมันอ่ะ จุ่มจิ้ม
น้องเน็ตต้มมาแล้วครับลาบได้การแล้ว มาผักมาเหมือนยอดประกวางเขา
เรียกไง
หลังบ้านเด้อ
แนทมาแนทอยู่ไหนบอล เรียกแนทมานั่งกินในห้อง
โอ้ย นายลูกกันพี่
อืม
มาแล้วครับเด้อมือนี่ผลงาน มือนี่สายชู้ เขาต่อยเงียบกริบนี่ มี
เอาเขาลงไปเลย ลงไปพุ่นเลย
มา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 แบ่งไปแบ่งไป เอาไปทั้งปุ่นน้ำนะ
อืมเยอะเลยมั้ง
เออ ปุ่น แม่นทั้งวันกับทั้งเนี่ยครับต้นแบ่งกันแบ่งกันไป แบ่งกันไปแบ่งกันไป หลายอยู่
ต้มมันเองกินว่าบีบหนัง
นี่ครับ น้องแคบฮอ
อืม
มามามาจะไปของมันอยู่
ยี่สิบสิบโล
อืม
วันจันทร์สิ
สุดยอดครับ ยีสก
ยี่สิบสิบโลครับ
ได้มัดได้มัดนี่ก็ได้นี่ก็ได้
ได้ช่างไหม จับดู
ดูแล้วนะประมาณนั้นเนี่ย
อย่างคนได้เขา
แต่บริษัทตอนติดครับเพราะว่าแยก
สเกล สเกลขึ้นตามหัวไหล่
แยกแยกกันไปแยกกันไปหา แยกกันไปคนละหมายครับผม มื้อนี้มีเมนูครับโอ้โหสุดยอด
ปลาใหญ่กินจะเป็นอย่างนี้แหละรสชาติ
เอาไปได้กินหมกน้ำใหม่
เดี๋ยวไม้หนาอาทิตย์หน้าเขาไปจังไหนเนาะติดตามครับผม น้องแก้มนี่ที่หมานหน่วยเสบียง
เห็นไหมวัว
มาเลยครับเด้อกับทีมงานเขาพูดละ พ่อครัวแม่ครัวพุ่น แซ่บๆครับมาครับมา
กินเขากินอะไรได้หมด
อันนี้อันนี้ลวกจิ้มครับโอ้โหเนื้อสดๆมึงเนื้อนู่นนะ นี่ครับ มาครับมาโอ้โหกับเจียวโอ้สุดยอดสุดยอด
นี่อะไรลวกจิ้ม
ลวกจิ้มครับลวกจิ้ม
ลวกจิ้มแจ่วฮ้อน
มีลวกจิ้มมีต้มมีลาบปลาตัวเดียวครับ
ซอยจุ
อื้อหือ เสือเสือจับจับจับ ได้กินแต่ส้มตำ
ไม่กินของอร่อยเหรอ
ตอนเที่ยง
อืม
ปลาไปใส่เหนียวไปใส่ต้มปลา
อือหืออือหือ อือหือติดข้าม
พี่บอกก็เก็บอ่ะ
ติดกันตะเกียบ
คนที่ตกปลาใหญ่ได้นะครับเราก็มีกติกาอยู่ว่าต้องกินพริกสิบเม็ด ไอ้แค่มือ รับผิดชอบเลย
เปลี่ยนเป็นกระเทียมหน่อยไหม
ถึงรุ่นครับผม
นะครับ
ครับผม
มื้อนี้ น้องเขาขอมา
ครับผม
จัดให้นะครับทีมงานสายชิวเขา
ครับผม
ในตำนาน
โอ้โห
เก่าแต่เก่าครับนี่
ครับผม
ได้ว่าบีจี โอ้ยเนาะกินหอดได้เนาะ
<laughs> ได้ตามใจยากครับผม
อายุกับอยู่กับทีมงานถึงเอาครับ เดี๋ยวมื้อนี้ให้น้องแคปไปครับผม
ครับผม ครับผม
ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ
จากรุ่นถึงรุ่น
แต่ว่าด้วยใจ
จากรุ่นถึงรุ่นครับผม
ให้น้องแคป ให้
ครับผมขอบคุณครับ
ให้ดูให้ให้เอาไปทำประโยชน์หากับแก้ม อ่ะโอเคโอเค
มี คันนำบ่ครับ
แต่นอกจากเอาคันอีกเหรอ
คัดให้น้องเนตไปแล้วคัดให้น้องเนตไปแล้วครับ อ่าโอเคนะครับผม
ครับผม
เลยครับสุดยอดครับขอบคุณครับ
อ่าจัดไป
ขอบคุณครับ
พอใช้ให้เรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
ยอด นอนก่อนเลยคืนนี้